มีร้อยเหตุผล
หมดแล้วครับ
ที่เธอจะไป แต่ฉันมีเพียงเหตุผลเดียวจะให้เธออยู่
สวัสดีค่ะ
ฟังเสียงหัวใจของฉัน แล้วเธออาจจะรู้ เหตุผลเดียวมีก็คือรักเธอ
ตา ใช้ทั้งสองมือไขว่คว้า คงไม่มีค่าใด
สวัสดีค่ะ
ห้องน้อยก็เธอและฉัน ที่วันนั้นมันดูแค่ไป เพิ่งจะรู้ว่ามันกว้างใหญ่ เกินจะนอนคนเดียว ยามค่ำคืน
ตอนนี้59แรกครบแล้วนะครับ
ยามค่ำคืนยังยืนมองขอบฟ้า เธอสบตากับฉันบ้างหรือเปล่า คิดถึงเธอ คนที่ดีที่สุด ถึงแม้ได้พูดในวันที่มันสาย ยังคงรักเธอ เธอได้ยินฉันไหม อยู่แห่งไหน หัวใจมีแต่เธอ ได้ยินไหม คิดถึงเธอ และวันนี้ก็สิ้นสุดนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ
ยอดเลยครับพี่กู๊ด
ว้าว
ผมครับผมครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
สุดยอดค่ะ
ได้ยินนะครับทุกคน
ได้ยินครับ จะเอา shouting หน่อยนึงฮะ
เช้าแล้วครับผม
โอเคฮะ
เช้าติ้งเหรอฮะ
เช้าไม่กลัวแต่กลัวจะไม่เช้าครับ
โอ้โห กลัวตอบไม่ได้ด้วย
ตลกปะครับ
ยาวยาว
ขอเสียงปรบมือให้เสี่ยอ๊อตด้วยค่ะทุกคน
พี่ร่อนหนูขอข้าวกินหน่อย
ได้ ฉันบอกได้ไหมว่าคำว่ารักคือสิ่งใด จะเหตุอันใดใจเรามันจึง ได้รุ่มร้อนเหมือนดังแผดเผาไฟ ความรักจริงๆนั้นเป็นเช่นไร เพราะให้ไป กับความรักที่เคยซ่อนไว้
เคครับ
กับสิ่งดีๆที่ให้เธอไป มันคงน้อยแค่หมดทั้งหัวใจ
ไม่หายเลยครับ ไม่เป็นไร
ที่จริงไม่มีที่วางข้างใน จะไปพ้นเธอจะเบื่อจะทนเธอพระเอกพระองค์ก็ว่ามาจะไปพ้นมันไม่มีเหตุผลที่จะรักบางคนด้วยน้ำตาจะไปพ้นเธอจะเบื่อจะทนเธอพระเอกพระองค์ก็ว่ามาจะไปพ้นมันไม่มีเหตุผลที่จะรักบางคน จะไปพ้นเธอหากต้องรักบางคน ด้วยน้ำตา ใจ เจ็บและช้ำจนเกินที่มัน จะรับไหว
น้องไปอยู่หลัง
หากความรักคือการต้องทน
ไปไถไปนั่น
ฉันยอมแพ้เพราะเจ็บช้ำเกินไป
ขอออกหน่อยครับ
ฉันยอมแพ้เพราะรักเธอมากไป จะไปพ้นเธอจะเบื่อจะทนเธอจะอืดพระองค์ก็ว่ามาจะไปพ้นมันไม่มีเหตุผลที่ต้องรักบางคนด้วยน้ำตาจะไปพ้นเธอจะเบื่อจะทนเธอจะอืดพระองค์ก็ว่ามาจะไปพ้นมันไม่มีเหตุผลที่ต้องรักบางคน จะไปพ้น ถ้าหากต้องรักบางคน
พี่พิรุณนั่นแรงมากเลยค่ะ
ด้วยน้ำ
ตังเกินเหรอ ว้าว
ดีมากๆเลยครับ
เท่ชะมุดเลยอึ
ดูจริงมากเลย
อยู่คอนเสิร์ตค่ะ คอนเสิร์ตที่
จริง
หลายคนเลยค่ะ
ได้ยินใช่ไหมฮะ
ได้ยินครับ
ได้ยิน
ชัดแจ๋วครับชัดแจ๋วครับชัดแจ๋วครับ
ฉันรู้ดีว่าคุณ
ทุกคนครับได้ช่วยกันครับว่า อยากจะลืม
หัวใจ คงคิดถึงเธอเสมอ นี่มันดีเลยใจ
ลืมทุกอย่าง อย่าได้มอง อย่าได้
เสียงเหมือนพี่ว่านเลยค่ะ
รักพี่ๆทุกคนครับ
กูดรบกวนนะว่ารอบหน้าอย่าส่งให้ร้องนะเละเลยเพื่อนนะ อะไรวะ
ขอเพลงเศร้ารัวๆเลยครับขอเพลงเศร้ารัวๆเลย
โอ้โหเหมือนดูเปรตเลยเมื่อกี้
ชิงเปรตไงคอนเสิร์ตชิงเปรตไง
เสี่ยอ๊อตอยากฟังมุ้ยครับ
พร้อมครับ
มุ้ย
พร้อม
มีงุยไหมคะงุยไหมคะ
อยากฟังเพลงยิ้มครับ
วันนี้มีจอร์ดไหมคะ
อยากฟังเพลงเยิ้มครับ
ช่วงแซดไม่ใช่เหรอครับช่วงแซดเพลงแซด
ขอเศร้ารัวๆเลยครับแบบเอาแทงใจดำเลย
ต้องโทษดาว
ฟังแล้ว ใจตรงนี้เลยครับ
ทิ้งใจ
เสียงเหมือนพี่โอ๊ตเลยค่ะ
ที่เคยห่วงใยและเคย
ฝาแฝด
ไม่รัก
พี่ชายหาดคะ
จืดจางเพราะอะไร เธอ ต้องการจากไป ต้านทานสุดแรง เท่าไร
โอโอนะคะไม่ลองนะคะ
อยากให้เธอนั้นเห็นใจ ขอร้องฟังฉันสักหน่อยกี่ครั้งได้ไหม
ตอนไหนได้
มาเจ๊
เธออาจมีร้อยเหตุผล
หมดแล้วครับ
ที่เธอจะไป แต่ฉันมีเพียงเหตุผลเดียวจะให้เธออยู่
สวัสดีค่ะ
ฟังเสียงหัวใจของ
สวัสดีครับ
แล้วเธออาจจะรู้ เหตุผลเดียวมีก็คือรักเธอ เธออาจมีร้อยเหตุผลที่เธอจะไป แต่ฉันมีเพียงเหตุผลเดียวจะให้เธอ
ไม่ไหวแล้วตรงนี้
ฟังเสียงหัวใจของฉัน
เราดูเพื่อนรอเฮียอะไร
แล้วเธออาจจะรู้ เหตุผลเดียวมีอยู่ก็คือรักเธอ เหตุผลเดียวมีอยู่ก็คือ รักเธอ
ยอดค่ะ
เลยครับ
โอ้น้ำแข็งแล้วนะครับน้ำแข็งแล้วนะครับผม
ทางสภามีน้ำองุ่นขายนะครับสำหรับประชาชนท่านไหนที่มาใหม่ต้องการน้ำคลายเครียดนะครับ
ครับ
เพื่อนสาวคะ
จะรับบอกไม่ขอบอกพี่มา
วันนี้คอนเสิร์ตที่ชายหาดนะครับวันนี้
ไม่ใช่ฮะคอนเสิร์ตสภา
ต้อง
ไม่ใช่นะครับ
มัน
เดี๋ยวนะผมเดินไปหา
ครับ
ว่าความรักเรามันจบแล้ว ไม่อยากให้เธอต้องผิดหวัง เราควร
ไปตรงไหนนะไว้
สิ่งที่เธอรอคอยสิ่งที่เธอนั้นต้องการ
เดี๋ยวนะแล้วมันผมไปตรงไหนนะพุทธท้องใช่ไหม
รักไม่เข้าใจ โอ้คือลา จากฉันไป
โอเค
ให้เธอ
ครับผม
อันนี้ขอเพลงช้าไม่ใช่เหรอ
อาจจะใคร ใจเธอต้องการ ส่วนตัวฉัน จะขอเป็นทางผ่านขอเป็นทางผ่าน ให้เธอ ก้าวเดินผ่าน
มีคนขโมยของอ่ะ
ขอฟังข้างๆเลยครับ
มีคนขโมยของ
เจ็บที่
อะไรนะ
สองเรา
พูดอะไรบ้าง
ยังผูกพัน
โลก
แต่หมดหนทางที่จะรัก อาจทำให้ใจ ต้องเจ็บช้ำ แต่คงไม่นานเธอจะลืม สิ่งที่เธอรอคอยสิ่งที่เธอนั้นต้องการ
เจโดยัง
แต่ใจฉันมันทำให้รักไม่เข้าใจ บอกลา จากฉันไป No
ใครอ่ะ
อยากให้เธอ ได้เจอ คนเธอ ได้เจอใครใจเธอต้องการ ส่วนตัวฉันจะขอเป็นทางผ่านและขอเป็นทางผ่าน ให้เธอก้าวไปอยากให้เธอได้เจอ
วัน โคตรช้ำเลยอ่ะ
ได้เจอใคร อย่างใจเธอต้องการ ส่วนตัวฉันนั้นจะขอเป็นทางผ่านและขอ เป็นทางผ่าน
เข้ามาเลยค่ะ เข้ามาเลยค่ะ
ให้เธอก้าวเดินผ่านไป
พร้อมมากเลยค่ะ
สุดยอดเลยฮะสุดยอดเลยครับ
ยอดเลยครับสุดยอดเลยครับสุดยอดเลย